ชีวิตที่หลายคนมองว่ามีแต่ปัญหาไม่เคยมีความสุขเลย ส่วนตัวมองว่าปัญหามีไว้ให้แก้ ต่อให้ต้องเปลี่ยนสมการมีหลายตัวแปร เราก็มีความสุขและยิ้มได้ คิดเป็นก็อยู่เป็น ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ปัญหาครอบครัวถ้าผู้ใดบ่เคยเจอสิบ่มีวันเข้าใจลึกซึ้งดอก ส่วนโตก็นี่นะคะ ม้านะคะน้าหล่านะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ยามเหงา ยามเศร้า เพื่อนคู่คิดนะคะเฮ็ดอิหยังมันก็เฝ้า อยู่นำตลอดค่ะ ไม่ว่าจะยามสุขทุกข์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็อยู่ในสวนนะคะ จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ บรรยากาศก็หนาวเย็นเริ่มมืดสีเย็นแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าพอแบบ อากาศพอแบบมันมีแดดปุ้ยพาเข้าสวนนะคะ เพื่อที่จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ้ยจะเมามอยนะคะ อัปเดตชีวิตให้ฟังนะคะ <laughs> เพราะว่าหลากหลายท่านก็ติดตามปุ้ยก็จากการเล่าเรื่องนี่แหละนะคะ หลายคนก็ชื่นชอบนะคะ ก็ มีจำนวนหน่อยนะคะ ที่บ่เข้าใจนะคะ แล้วก็ อันบ่มักนะคะ เป็นเรื่องปกติดังนั้นนะคะท่านผู้ชมหากผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของปุ้ยนะคะ โปรดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ พี่น้องแล้วก็เบิ่งนะคะ หัวข้อคลิปดีๆนะคะ เพราะว่าการเล่าเรื่องของเฮาส่วนใหญ่เราเฮาอ่าเว้าเล่าเรื่องนะคะ จากชีวิตเจ้าของนะคะ คือแบบมันก็จะมีแบบหลากหลายความคิดเห็นเข้าใจบ่อยู่ตรงนี้เฮาก็เข้าใจอยู่นะคะ ว่าทุกคนนะคะ มาลอยคนก็ลอยความคิดเห็น และมันก็สิมีจักกี่คนนะคะ ที่เห็นอกเห็นใจกันนะคะ ก็คือบางคนอาจจะนะคะ อ่าเห็นใจนะคะ บางคนก็นะคะ รอสมน้ำหน้าซ้ำเติม อันนี้มันก็มีเยอะแยะมันก็แล้วแต่อ่าจิตใจของคนค่ะนะคะ เฮาห้ามความคิดคนบ่ได้ดอกนะคะ ส่วนตัวก็เว้าเล่าเรื่องนะคะ ให้คนสำหรับที่เขาแบบว่าติดตามเฮาสนใจเรื่องราวของเฮาฟังค่ะนะคะ เดี๋ยวบางคนก็จะเข้ามาผู้ใดอยากฟัง <laughs> มีแต่เรื่องไร้สาระอีกแล้วนู่นนี่นั่นเนาะนะคะปุ้ยก็นะคะ เล่าตามนะคะ ตามสไตล์ปุ้ยนั่นแหละนะคะ ชีวิตปุ้ยเนาะนะคะปุ้ยบ่ได้ไปบอกเรื่องอันชีวิตเรื่องราวผู้ใดได้นะคะ แล้วก็เบิ่งจากคอมเมนต์ยามปุ้ยเว้าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ ก็หลากหลายท่านนะคะ ก็อยู่นะคะ แบบว่า เคยประสบนะคะ แล้วก็ ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าใจเห็นอกเห็นใจกันนะคะก็ เว้านัวหัวม่วนแลกเปลี่ยนนะคะ ให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง โอเคถามว่า ชีวิตเรื่องราวตอนนี้นะคะ ชีวิตนะคะ มันเป็นจังใดเนาะนะคะ ส่วนใหญ่เหรอชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะ ชีวิตครอบครัวเจ้าของบ่มีปัญหาดอกนะคะอย่างเฮานี่ก็อย่างที่เคยบอกก็ชีวิตปัญหาแต่อันเรื่องครอบครัวทางบ้านนั่นล่ะนะคะ ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยไงว่าเราจัดการนะคะ กับปัญหาชีวิตอย่างไรเนาะ ว่าอันทุกมื้อนี้เป็นจังใดนะคะครอบครัวนะคะ ทางเมืองไทยนะคะ ก็แบบคนมันเดิมเดิมอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมมันก็เป็นแนวเก่านะคะ เพียงแต่ว่าเฮ ก็เปลี่ยนแผนอย่างที่ปุ้ยบอกแหละนะคะอย่างตอนเนี้ยอย่างที่ปุ้ยบอกอ่ะ อัน เฮาก็พยายามนะคะแบบ อยากให้เขาเจ้าเลิกนะคะเลิกเหล้านะคะ เลิกเหล้าเลิกสุรานะคะ เราก็ไม่รู้แหละนะคะว่าเลิกหรือไม่เลิกเนาะแต่ว่าปุ้ยก็อัน ไปติดต่อแต่ว่าปุ้ยก็อ่าหูข่าวจากญาติพี่น้องนะคะ ว่าครอบครัวเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เอาหลานมาเรียนอยู่อันกทมแล้วเห็นไปอยู่กับแม่มันนะคะ <laughs> นี่แหละนะคะการเปลี่ยนจากจากที่อัน หลานนั้นอยู่ก็พอกับแม่นะคะ เขาก็เอามากรุงเทพกรุงไทยนะคะเปลี่ยนสเต็ป <laughs> ก็ว่ามีอะไรมากมาย อันนี้เป็นพริกนะคะ พริกหวานแบบยาว คือแบบบางคนก็เนาะอันประมาณว่า เล่าแต่เรื่องไม่ดีนะคะภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบ เรานะคะก็เล่าตามความเป็นจริงนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งตัวปุ้ยเองก็ไม่ได้อยากให้ผู้ใดนะคะอัน เขาเอิ้นว่าหยังมามาว่าแม่เฮาจังซี่แหมนะคะพ่อแม่เฮาเพราะว่าจังใดนะคะก็คือพ่อแม่เฮาคือเก่านะคะ คือมันจะอยู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกลืนไม่เข้านะคะคายไม่ออกนะคะมันจุกนะคะพอสุดท้ายแล้วก็คือพ่อแม่เฮาคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ทีเนี้ยคือเข้าใจไหมแบบถ้าเราเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นคือทุกคนก็จะถามไงมันก็จะมี อี พี ต่อต่อไปอย่างที่ปุ้ยบอกแหละก็จะมีคนถามกันเข้ามาจังสันสี่เฮาจัดการจังใดนะคะ หลายคนก็บอกว่าอัน ถ้าเรื่องหนี้สินนู่นนี่นั่นก็คือให้เฮาเก็บเงินก่อนแล้วก็ไปจ่ายเองนะคะก็จะเป็นแนวนั้น ปุ้ยก็ยังบ่ทันได้กลับเมืองไทยค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ว่าแต่ใน YouTube ดอกเอ้ยพี่น้องอันคนแถวบ้านเฮาเขาก็ซ่าคือกันนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ อันยามมีก็มีแต่คนล้อมหน้า <laughs> ยามบ่มีนะคะ ก็บ่มีผู้ใดอยากเฉียดเข้าใกล้นะคะเป็นเรื่องปกติ เฮาก็บ่ได้ชอบเด้ล่ะบ่ได้มักให้ผู้ใดอันมาว่าอันพ่อแม่เฮาอันเมาสเปะสปะจังซั่นจังซี้นะ มีหนี้สิน แต่ว่าอันก็เมาหมดมื้อหมดเว้นนะ ตัวปุ้ยปุ้ยก็บ่ได้หัวซาดอกแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มาแบบว่าให้ผู้ใดอันมาเว้านะคะ มาเว้าแบบสิให้เฮาได้ยินแบบเสียนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะมันก็เป็นครอบครัวเรา แล้วก็ เฮามีปัญหาเฮาก็จัดการปัญหาของเฮาเองแล้วก็ ครอบครัวเฮามันก็เป็นแบบสีมาแต่ใดแต่ใดแล้วนะคะมันมันเปลี่ยนบ่ได้นะคะ สิ่งเดียวที่เฮ็ดได้ก็คือยอมรับในสิ่งที่เป็นนะคะ อย่างตอนนี้เรารู้ว่าแบบว่าเออทางบ้านสร้างหนี้สินนะคะเท่ากับพยายามจ่ายนะคะ อันไหนตัดต้นได้เราก็ตัดนะคะอันไหนมันแบบว่าเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเท่ากับจ่ายดอก ช่วงเนี้ยปุยพยายามจะตัดหนี้ภายในระบบนะคะ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการใช้เงินนะคะทุกๆเดือนเลยนะคะจากเดือนเป็นปีนะคะเดี๋ยวค่านั้นค่านี้มีหลากหลายนะคะบ้านเฮาก็หูอยู่ตัวนะคะ ยิ่งอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวงานบุญเดี๋ยวงานสังสรรค์เดี๋ยวงาน สีอันงานสีสีขาวสีดำนะคะ มีหลากหลายงาน เงินมันก็สมมติไปในในแนวนั้นแหละนะคะนำ มันก็มีหลากหลาย ท้ายที่สุดก็บ่มีผู้ใดมาซอยจ่ายเฮาดอกนะคะ <laughs> มีแต่เฮาต้องหาจ่ายเองนี่ล่ะนะคะ ดังนั้นก็บ่ได้หัวซาผู้ใดเด้นะคะเว้าความเป็นจริงบางคนก็ว่าสาวไส้ให้กากินบ่ายเขาติบ่อายดอกนะคะมันเรื่องจริงนะคะ อยู่แถวบาทเขาก็อัน นินทาเยอะแยะก็บ่ได้สนใจได้ล่ะนะคะ ก็คือแบบบางคนอ่ะอันซัดแต่เว้าแต่เรื่องของผู้อื่นนะคะแต่ว่าอันบ่เบิ่งเจ้าของว่าชีวิตเจ้าของน่ะดีแล้วหรือยังนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นพริกอะไรนะ พริกสเปนพริกอิตาลี แบบพริกหวานอะ กว่าจะได้ปลูกก็คือแบบช่วงนู้นแหละ ประมาณพฤษภาพฤษภามิถุนา คือเราต้องเพาะกล้ามันไว้ นี่แหละค่ะนะคะเรื่องราวชีวิตมันก็เป็นชีวิตจริงของเราเนี่ยแหละเราก็เล่านะคะ ให้ฟัง ก็เว้าภาษาไทยแนภาษาลาวแนตกตกกันไปนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเป็นคนเขมรนะคะคนเขมร <laughs> เขมรสุรินทร์ เพราะว่าช่วงนี้นะแบบ คือหลายท่านอ่ะก็คือแบบเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆของเราเยอะมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆหลายคนก็อาจเข้าใจเห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ คือทำให้ยิ้มได้เลยนะคะคือก็แบบว่าเอ่อทำให้แบบมีกำลังใจเนี่ย หลายคนก็ว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนี่แหละเพิ่นว่า เว้าแล้วก็จุกคือกันเพิ่นว่า นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่สำหรับอันคนที่เขามาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ยินดีนะคะ ที่จะรับฟังเรื่องราวของท่านผู้ชมเหมือนกันนะคะ ก็ แลกเปลี่ยนนะคะ เรื่องราวชีวิตนะนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผู้ใดมักก็เบิ่งเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งนะคะ ถ้าฟังเรารู้สึกว่ามันปวดหัวนะคะ มันบ่บันเทิงนะคะ เพราะว่าบางคนก็มีเรื่องนะคะ ปวดหัวแต่เรื่องเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อันมามาฟังเรื่องของเฮานี่ปวดหัวตึบไปกว่าเก่าอีก ส่วนตัวปุ้ยปุ้ยไม่ได้ขึ้นหยังหลายเด้อปุ้ยก็เว้าตามภาษาปุ้ยนั่นแหละนะคะถามมาปุ้ยก็ตอบไปนะคะ ตอบตามสไตล์ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ละนะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ วันนี้นะคะ อ่าเฮายังบ่ทันประสบความสำเร็จนะคะ วันข้างหน้านะคะ มันต้องดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ก็เลยปลูกผักนี่ เพาะเมล็ดให้เบิ่งนี่ แล้วก็เว้าไป อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ แดด แดดหาย นี่ก็คือแบบ เพาะอันนี้ก็คือจะเอากลับบ้าน แต่อันเนี้ยคือจะหาพลาสติกคลุม อยู่ในสวนนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาว เชื่อแน่นอนนะคะ ว่าหลากหลายครอบครัวก็มีปัญหาแล้วแต่ว่าใครจะประสบปัญหาแบบไหนนะคะ ใครมีปัญหาก็สู้ๆเอาเด้อพี่น้อง ปัญหามันก็ ต้องมีทางแก้แน่นอนนะคะ เราต้องมีสติ สติ เนี่ยนะคะ เมล็ดมันจะเป็นแบบดำๆเป็นเม็ดๆนี่แหละ ใส่แบบ ลองใส่แบบ ทีละสองเม็ดดูก่อน <laughs> มาทดสอบดูเฉยๆว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นเด้ เดี๋ยวสามีก็เอิ้นนะนี่ ก็ต้องฝ่าวไป อยากว่าใส่สองเม็ดก็คือแบบใส่แบบเยอะๆเลย ก็เหลือจงไว้อยู่นะคะ อันนี้มี บะเขือ บะเขือพวงนะคะ มื้อนี้บ่มีเวลาเพาะดอก เพราะใกล้เวลาแล้วนะคะ จะเดินทาง เดินทางไปต่างเมืองค่ะนะคะ ไปสอนมวยจักมีเวลาอันถ่ายทำให้เบิ่งบ่เด้อ ไม่รู้ว่าจะสะดวกถ่ายทำให้ดูไหมเพราะว่ามีแฟนคลับขอมาคือกันบอกว่าอยากให้ถ่ายให้เบิ่งนะ ต้องดูก่อนเด้อ ว่าสิเฮ็ดให้ได้บ่ ก็บ่มีหยังหลายปุ๋ยก็ใส่แกลบ ดินปุ๋ยไปใส่แกลบใส่ขี้งัว ขี้งัวขี้กระต่ายนั่นแหละนะคะ ผสมกัน ขี้ไก่ <laughs> ให้เขาเจ้าเอาปุ๋ยมาให้ เพื่อนที่ชอบให้ไข่ปุ๋ยนั่นแหละนะคะ ได้ทีหนึ่งโอ้มาเป็นร้อยๆฟองกินบ่หวาดบ่ไหว ก็คืออันเนี้ยนะมันเหมาะนะคะในการเพาะที่สิบห้าองศานะคะ ซึ่งตอนเนี้ยบางวันมันสิบองศาค่ะพี่น้อง หรืออาจจะลดลงไปกว่านั้นยังไม่ทันถึงสิบห้าองศาได้เขตที่ปุยอยู่นี่ บางมือก็สิบ แต่ว่า เราจะหาพลาสติกมาคลุมนะ เพิ่มความร้อนให้มัน ก็ลองดูเผื่อมันจะขึ้น ก็อยากจะบอกว่าปุ๋ยก็มีความสุขดีค่ะกับชีวิตประจำวันนี่แหละนะคะเพราะว่าหลายคนก็ถามว่าสบายดีไหมนะคะนู่นนี่นั่น ก็อยากจะบอกว่าส่วนตัวก็สบายดีนะคะ ทุกอย่างทุกใจแต่กับเรื่องทางบ้านละ ก็คิดว่าสักปีสองปีนะคะอาจจะ ดีขึ้น ก็ต้องมารอลุ้นดูด้วยกัน นี่แหละนะคะความสุขของปุ๋ยก็คือการปลูกผัก <laughs> อยู่ต่างแดนมันบ่มีหมู่มีหยังดอกค่ะพี่น้องส่วนมากก็มีแต่หมู่ฝรั่งเนาะนะคะเข้าสวนก็ ถ้าเราปลูกผักนะคะแล้วมันขึ้นนะ มันตามที่เราคาดหวังว่าเออมันขึ้นปลูกแล้วสวยได้กินอะไรเงี้ยมันจะมีความสุขมากค่ะคุณผู้ชม ก็ก็จะเอาน้ำมารดก่อนนะคะ ปุ๋ยก็จะขอลาท่านผู้ชมไปกับคลิปนี้เลยนะคะ มักก็กดไลค์บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ สิลิดไลค์ <laughs> สิดิสไลค์ให้กันก็บ่ว่ากันค่ะนะคะ ไปเอาน้ำก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ